จ่าแฮกเสิร์ฟมา เจ้าเก่งยกเข้าไปเจ้าบอลน้อยปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเสิร์ฟไปเจ้าแม็กเปิด จ่าแฮกยกขึ้นมาเจ้าแม็กปักเข้าให้โอ้โห ทักทายทั้ง400กว่าท่านนะครับขอบคุณที่มาติดตามนะครับ 7-6 เอาเสิร์ฟมาเอาบอลน้อยเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเจ้าเก่งปักเข้าให้เรียบร้อย ฝั่งนี้ได้ข้าม2คนนะครับเสิร์ฟไปเอาเจ้าแม็กเปิดเอาจ่าแฮกยกขึ้นมาเอาเจ้าแม็กมงมาเรียบร้อย เนมไม่มานะครับเนมหัวเปียกฝนตก เอาละครับเจ้าบอลน้อยปักเข้าให้จ่าแฮกเปิดเข้าเอายกขึ้นมาเอายกหล้นไม่ได้นะครับต้องยกหล้นแปรเท่านั้นนะครับ คุณอานนท์บุตตาบอก FC เก่งบอลนะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าแม็กเปิดหนึ่งจ่าแฮกยกขึ้นมาเจ้าแม็กปักเข้าให้เรียบร้อย 7-6 นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอาโยกเอาเจ้าเก่งเอาโยกหล่นไปอยู่ที่แต้มจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านหรือไม่เรียบร้อยแล้วครับนำแล้วครับ 8-6 นะครับ รามอินทรา40 แยก 33 กับ 35 นะครับอยู่ช่วงกลางนะครับอยู่เยื้องกับปั๊มน้ำมัน PT นะครับ 6-8 นะครับเอาเจ้าเก่งเสือไปเจ้าแม็กเปิดหนึ่งเอาจ่าแฮกยกขึ้นมาเจ้าแม็กบ่งเข้ามาเรียบร้อยไหมเอายังอยู่ โอ้โหไม่อยู่แล้วครับลูกดังแป๊กเพราะมันลงพื้นด้วยนะครับ ทำไมคนน้อยจังน้อยน้อย ถ้าคนน้อยน่ะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับนักกีฬาเล่นสบายนะครับ เพราะวันนี้นัดกันเฉพาะกิจนะครับ ราชนาวีสโมสรนะครับ ปักเข้าให้เอาเก่งเปิดหลังเท้าเอายกขึ้นมาเจ้าเก่งปักเข้าให้ใส่เน็ตโอ้ยเกี่ยวอย่างดียกอย่างดีมงใส่เน็ตโอ้ย เอาเซอร์มาเอาเก่งเปิด บอลน้อยยกเข้าไปเจ้าเก่งปักเข้าให้เรียบร้อยขานะครับเห็นขายาวๆยื่นมาข้างๆฝั่งขวามือนะครับนั่นแหละใช่นะครับ เสกสรรนะครับ เอามงมาไม่ข้ามเอาแล้ว ไล่มาเป็น 7-8 แล้วครับบ้านมะขามฝนตกหยุดไปแล้วนะครับตอนนี้เอาไม้หน้าสามค้ำไว้ไม่ตกแล้วครับ เอาเจ้าแม็กมงมาเอาเจ้าบอลน้อยเจ้าบอลน้อยยกให้เจ้าเก่งเจ้าเก่งปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โหเจ้าแม็กมงมาโดนขาเจ้าเก่งยกขึ้นขาซ้าย เจ้าบอลยกเข้ามาเจ้าเก่งก็ปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเจ้าเก่งขาอ่อนเอาแล้วครับเอาเจ้าแม็กมงมาเจ้าบอลเปิดเข่ายกเข้าไปเจ้าเก่งปักเข้าให้ เรียบร้อยโอ้โหเอาแล้วครับเก่งบอล 9-8 นะครับเอาเจ้าเก่งเสือไปเจ้าแม็กเปิดหัวจ่าแฮกยกขึ้นมาเจ้าแม็กปักเข้าให้เอาวิ่ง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 ยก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 เอายกล้นไปโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหเจ้าบอลน้อยทุ่มเทวิ่งมาข้างหลังยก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 เข้าไปเรียบร้อยดี 10-8 นะครับเอาเปิดโอ้ยเจ้าแม็กแตกนะครับ ที่เหลี่ยมตัวเองถนัดกับตัว เองเป็นรองนิดๆนะครับแต่ก็ถ้าเหลี่ยมขี่กันมากก็ไม่ได้เตะกันแน่นอนเอาโบ้งเข้าไปเรียบร้อย จากแฮกเซอร์มาเอาเก่งเปิด เอาเจ้าเก่งยกเข้าไป ปักเข้าให้เข้าป่าเข้าดงไปแล้วมีแล้วครับปักเข้าป่า นะครับใครดูไลฟ์สดตอนนี้นะครับต้องการเสื้อพิมพ์ลายนะครับ ติดต่อ ST Sportwear ของบ่าวเต้ยได้นะครับราคาไม่แพงนะครับสอบถามราคากันได้นะครับกับบ่าวเต้ยนะครับ ST Sportwear นะครับ เอาละครับเจ้าแม็กโมงมาเรียบร้อยไหมยังอยู่เจ้าบอลน้อยโมงไปจ่าแฮกเปิดหนึ่งเอายกสองอยู่ที่เจ้าแม็กปักเข้าให้เรียบร้อย 10-11 นะครับ คู่ต่อไป ยังจะเป็นเหลี่ยมอื่นอยู่นะครับรอเจ้าเตยเดินทางมายังไม่ถึงนะครับ จ่าแฮกเซอร์มาเอาเก่งเปิดหัวเอาบอลน้อยยกขึ้นไปเจ้าเก่งปักเข้าให้โอ้โหปักออกอีกแล้วนะครับ 11-11 นะครับ จ่าแฮกเซอร์มาเอาเก่งเปิดหัวเอาเปิดไม่ค่อยดีต้องเล่นเองแล้วครับปักเข้าให้เอาเจ้าแม็กเรียบร้อย 11-11 นะครับแต้มเท่าเอาเสิร์ฟไปเอาเปิด จ่าแฮกยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าแม็กปักเข้าให้โอ้โหเอาแล้ว 11-11 จ่าแฮกเซอร์มาเอาเก่งเปิดเอาเก่งยกเอาเจ้าเก่งปักเข้าให้ 11-11 นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาจ่าแฮกเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่เจ้าแม็กปักเข้าให้เอาโอ้ยนะครับ 11-11 นะครับจ่าแฮก เติมมาเอาเก่งเปิดเอาบอลน้อยยกเข้าไป ปักเข้าให้โอ้ย 11-11 นะครับ เอาแม็กเปิดเอาจ่าแฮกยกขึ้นมาเอายกหล่นเสียหายแน่นอนแบบนี้อยู่ที่เจ้าเก่งปักเข้าให้ โอ้โหยกหล่นมาโดนทำโทษเรียบร้อยแล้วครับ 12-11 เกมไม่เกมเอาเสือไปเอ้ยไม่ข้ามโอ้โห ทักทายทั้ง500กว่าท่านนะครับเกือบจะ600นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามการชม ของตะกร้อ สายชิงเงินรางวัลที่สนามรามอินทรานะครับ เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าเก่งปักเข้าหาโดนเกี่ยวหลังเท้าเอายกอยู่ที่เจ้าแม็กเอาโบงมาเรียบร้อยขึ้นแท่นเหมือนกันนะครับ 12-12 เกมไม่เกม match point ครั้งแรกของจ่าแฮกกับเจ้าแม็ก เอาเก่งเปิด บอลน้อยยกขึ้นไปยกห่างเจ้าเก่งปักเข้าให้โอ้ยเจ้าเก่งโมงออก ทักทายคุณดาวอินดี้ด้วยนะครับ โอ้โหนะครับลูกสุดท้ายเจ้าเก่งโมงออกครับ ทักทายทั้ง600กว่าท่านนะครับผลสรุปนะครับ จ่าแฮกคู่กับเจ้าแม็กรามิทาเอาชนะเก่งบอลน้อย ไปด้วยสกอร์ 13-12 นะครับ